สวัสดีครับพี่น้องช่องพ่ออ้ายผานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้มาทำการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งต้นยางนานะครับ พี่น้องนี่นะครับ ผมก็สิจ่งไว้นะครับ เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ 1 2 3นะครับ เหลืออยู่อันต้นละ 3-4 งาข้างบนนะครับ นี่ ตัดแต่งให้มันตรงนะครับ พี่น้องนี่ครับ ยางนาผมนี่อายุได้ 1 ปี ผมเริ่มปลูกมิถุนาปี 62นะครับ ผมปลูกมิถุนา 62มาฮอดนี่ก็ประมาณปีมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาปี 6 เดือนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ความสูงนะครับ ความสูง 2 เมตรกว่าเกือบ 3 เมตรแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ย่านนี้ นี่นะครับ ตัดแต่งทรงพุ่มมันนะครับ พี่น้องเพื่อว่าให้มันได้ตั้งตรงนะครับ ต้นไม้เขาสิได้ตรงสวยนะครับ นี่ครับ การตัดนะครับ ผมสิตัดห่างอยู่ประมาณ 2 ข้อมือนะครับ ประมาณ 2 ข้อมือนะครับ ความยาวนะครับ หรือประมาณ 2 นิ้วนี่แหละครับ ประมาณ 2 นิ้วนิดๆนะครับ ตัดออกนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นคู่ขึ้นมานะครับ ผมก็สิจ่งไว้นะครับ มันขึ้นคู่กันเลย นี่แหละครับ พี่น้อง ปลูกต้นไม้เป็นบำนาญชีวิตนะครับ เกิดเฮาแก่โตมาเนาะก็สิได้สบายนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ปี 6 เดือนนะครับ พี่น้องนี่ต้นยางนาของผมนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเดินเบิ่งนะครับ <coughs> นี่นะครับโซนนี้ก็แม่น ซุมใดที่มันเกิดน้ำยาซี่เฮาก็รีออกนะครับ พี่น้องเพราะว่าบ่ให้อันมันได้มาเลี้ยงช่วงนี้นะครับ นี่คือมันนอนน้อยๆอยู่นี่ผมก็รีออกนะครับ ตัดออกเดี๋ยวมันจะค่อยแห้งเข้าไปเองนะครับ พี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ตัดไว้นะครับ มันแห้งแล้วมันสิหลุดไปเองนะครับ อย่าไปตัดชิดเกินไปนะครับ ตัดชิดเกินไปหลายก็บ่ดี นี่แหละครับ พี่น้องถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวพาเดินครับ พาเดินตัดแต่งครับ ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ น้อยๆนี่ก็ตัดนะครับ ผมใส่ขวดนี่แหละครับ ตัดโอ้อันนี้จำโพด นี่นะครับ ตัดประมาณนี้ สุมนี่ผมปลูกทีหลังนะครับ ตัวนั้นปลูกก่อนนะครับ ตัวนั้นปลูกก่อนอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ 4 เดือนแล้วผมจะมาปลูกแถวนี้ทีหลังนะครับ ผมปลูกเป็นย่านเป็นย่านมานะครับ ได้ต้นไม้มาพร้อมๆกันนะครับ ก็เลยปลูกความโตเลยลดลั่นกันไปนะครับ นี่นะครับ ส่วนนั้นสิปลูกพร้อมกันนะครับ มันสิสูงท่วมหัวนะครับ ส่วนนี้ปลูกทีหลังนะครับ มันเลยเตี้ยจักหน่อย ตัวนี้มันสิอยู่วัง 10 ปีนึงนี่แหละครับ นี่นะครับ อีกโซนนึงนะครับ ผมปล่อยหกๆจังซี่เลยนะครับบ่มีเสียหญ้าบ่มีหยังนะครับ ปล่อยให้มันคุมดินไว้ครับหญ้าคุมดินแล้วคุมความชื้นให้ต้นไม้นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แถวล่าง อันนี้พ่อเพิ่นเอางัวมาเลี้ยงใกล้นะครับ โอ้ย กินนะ ต้นไม้ผมไปเลยนะครับ เราก็ตัดแต่งออกนะครับ พี่น้อง นี่แหละมันหักเราก็ตัดแต่งออกนะครับ เดี๋ยวมันก็โตขึ้นเองนะครับ บ่มีตายดอก นี่โซนด้านล่างนะครับ ที่ผมปลูกผสมกันระหว่างยางนากล้วยนะครับ แล้วก็ไม้พืชกินได้ต่างๆนะครับ อันนี้มะค่าโมงนะครับ อันนี้ปลูกล่าสุดนะครับ ทางนี้นะครับ นี่ น้องหล่าหมู่เลยก็ว่าได้นะครับ แถวฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้จะปลูกก่อนนะครับ นี่แหละ สูงงามครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวนะ จืด นี่นะครับ ผมก็สิตัดประมาณจังซี่นะครับ นี่ ตัดแต่งออกจังซี่นะครับ ตัดให้มัน นี่นะครับ ตัดออกประมาณนี้นะครับ แต่งกิ่งนะครับ สูตรการแต่งกิ่งของผมนะครับ สิบ่ตัดประชิดนะครับ ต้นนี้ก็ในราว 4 เมตรแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้กับตอนบนปลูกไล่เลี่ยกันนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งกัน ต้นใดเป็นตาแต่งจังแต่งนะครับ นี่แหละ ก็สิปล่อยไว้จังซี่นะครับ กับต้นกล้วยให้มันได้หนุนเจือจุนกันไปนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็สิตัดไปจังซี่เลยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ มะค่าโมง ปลูกสุดท้ายครับ ปลูกละละซุมทางนี้นะครับ มันเลยต้นดูบ่สวยงามปานใดนะครับ โอ้ ใบกล้วยใบไร่นะครับ บ่ค่อยได้มาสางครับพี่น้อง ยากงานนะครับ ทั้งงานรถไถอย่างเดียวผมก็ได้ นี่ อันซุมจังซี่นะครับ เราต้องลิออกนะครับ นี่พี่น้องนี่ ลิออก ลิออกนะครับ อย่ามันเกิดนี่นะครับ บ่ซั้นเดี๋ยวงาสิบ่ได้แห้งนะครับ คันงาบ่แห้งแล้วมันยากนะ นี่นะครับ ก็ตัดประมาณนี้นะครับ เฮ้ย มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งอันนี้พี่น้อง ยากจังหน่อย <laughs> นี่นะครับ ตัดแต่งเขาจักหน่อยนะครับ มันอยู่นำกันไปจังซี่นะครับ ให้ต้นกล้วยเจือจุนหนุนกันไปนะครับ โอ้ อันนี้ใบกล้วยบังยอดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัดให้มันได้รับแสงก่อน อันนี้ก็ต้นเกกาพันเตี้ยนะครับ ได้กินหมากแล้วพี่น้องนะครับ เอาไปกินชุดหนึ่งแล้วครับ ว่ารอเบิ่งว่าปีหน้ามันสิดกขนาดใดนะครับ ไปจังซี่แหละนะครับ ให้มันเกื้อหนุนกันไปสำหรับต้นไม้ นี่นะครับ ตัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ผมตัดประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้แต่งออก เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้บ่แต่งเท่าดอกนะครับ เดี๋ยวตัวใดที่ต้นกล้วยมันปิดบังใบยอดก็ค่อยสางออกนะครับ เพิ่งมีเวลาว่างนะครับพี่น้องผมก็เลย จักยากอย่างเดียวแต่ละมื้อนะครับ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย อันนี้งากล้วย ตัดลงก็ นี่นะครับ มันบัง มันบังนะครับ พี่น้อง มันบังแสงใส่ต้นยางนานะครับ นี่ นี่นะครับ มันถึงยอดนะครับ นะครับ นี่ซุมจังซี่เราก็ต้องเอาออกนะครับ พี่น้องนี่ เดี๋ยวตรงที่เราตัดออกมันสิบ่แห้งนะครับ มันสิมีอันนั้นมาเลี้ยงอยู่ตลอด มันสิดูดความชื้นมาเลี้ยงตลอด แล้วมัน ตัวนี้มันสิบ่แห้ง แล้วมันสิเฮ็ดให้มันบ่หลุดนะครับ เราต้องลิออก นี่นะครับ โอ้ อันนี้ตัดชิดโพดบ่นะผม บ่เป็นหยังนะครับ ชิด นี่ ตัดแล้วก็ถิ่มไว้จังซี่เลยนะครับ นี่นะครับ เบิ่งหมากลิ้นไหม้ผมนะครับ ได้กินหมากแล้ว ประมาณนี้นะครับ ต้องเอาออกอันไหนที่มันเกิดแหนงทางใต้ โอ้ พริกผมเหี่ยวตายแล้วครับ ได้กินโดนนะครับ พริกกระเด ปลูกไว้นำจังซี่ โอ้ อันนี้ ยอดมันหัก โอ้ ยอดมัน เดี๋ยวมันสิโป่งขึ้นมาเองนะครับ กระซังนะครับ นี่แหละ ให้มันอยู่กันกับต้นกล้วยจังซี่นะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจที่ไปแต่งอหย่างมันเท่าใดนะครับ มันเลี้ยงเกื้อหนุนกันไปนะครับ นอกจากว่าคันทรงสิ มันเนี่ยก็ตัดแต่งใบกล้วยออกนะครับ ให้แสงมันได้โดน ถืกต้นยางนานำ <coughs> นี่ครับ กล้วยได้ขายหลายชุดแล้วนะครับ กล้วยนะครับ มีอย่างพันต้นเขาก็ดึงออกนะครับ เครือ มันสิเฮ็ดให้ต้นไม้เขาชะลอการเจริญเติบโตนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้นะครับ ศึกษาจากช่องหลักๆ ที่ผมเบิ่งประจำก็ช่องสามอาชีพนะครับ ของคุณเปียกนะครับ ก็ได้เบิ่งจากเกษตรกรนะครับ ปราชญ์คนบ้าปลูกต้นไม้หลายๆคนนะครับ ได้เรียนรู้จากเพิ่นแล้วก็มาเฮ็ดของเจ้าของนะครับ นี่ พื้นถนนตรงนี้นะครับ ผม ปีกายพี่น้องที่ติดตามผมก็สิรู้นะครับ ผมเอาฟางมาห่ม ห่มสุดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฟางห่มเต็มหมด ฟางห่มเต็ม แล้วผมเอาขี้หมูนะครับ ขนขี้หมูมายายเต็ม แล้วฟางห่มอีกเทื่อนึงนะครับ เนี่ย เป็นปุ๋ยจนดินดำครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพุ่นนะครับ จากดินทรายนะครับ จากดินทรายจนเป็นดินดำ เดี๋ยวตัวนี้ก็สางออกจักหน่อย สาง ให้ยอดต้นยางนาได้รับแสงนะครับ เดี๋ยวปีนตัวนี้ออก นี่นะครับ ให้ยอดมันได้รับแสงนำกันนะครับ ต้นไม้จั่งสิเจริญเติบโตดี เดี๋ยวตัวนี้บ่แต่งแค่นะครับ ตัดเอาแต่อันใดที่มันเป็นเครือ เครือมาพันเขาก็ตัดออกนะครับ ตัดแต่งออกบ้างนะครับ อันใดคิดว่ามันสิมาบังแสงแดดนะครับ แสงแดดให้ถืกยอดไม้ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ นี่แหละ ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งต้นยางนานะครับ ต้นใดต้นน้อยหลายก็บ่ต้องตัดเถอะนะครับ โอ้ เครือพันธุ์นะครับ เครือพันธุ์นี่แหละครับพี่น้อง อันตรายนะครับ ต้องได้มาคอยดึงออกนะครับ บ่ซั้นต้นไม้เฮาสิแคะแก่นนะครับ มันสิเจริญเติบโตบ่ดีนะครับ นี่แหละ <coughs> ดึงออก โอ้ย เครือนี่เยอะเหลือเกิน <laughs> นะครับ ตัดเครือออก ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งต้นยางนา แล้วก็ดูว่าโซนใดคันมันต้นบ่ใหญ่หลายก็บ่ต้องแต่งนะครับ โอ้ย อันนี้บ่รู้มันเป็นโรคหยังครับพี่น้อง ไผรู้บ่นะครับ นี่ เป็นจังซี่เลยนะครับ นี่ เอาไปเอามาสิบ่เหี่ยวตายบ่ต้นไม้ผม นี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยมันเจริญเติบโตใหม่ขึ้นตรงนี้นะครับ เอาไว้จังซี่ละ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง โซนนี้บ่มีหยังหลายแล้วล่ะนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งผมตัดแต่งกิ่งแต่งลำต้นยางนานะครับ ให้มันได้เจริญเติบโตนะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ